เน็ตให้เน็ตให้เน็ต
โทษครับ
โทษนะโทษนะโทษนะ
โทษนะครับ
นี่ครับ
เออโทษนะ โทษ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 
กอดใจกอดกันเครียด
เฮ้ย
เอาเลยครับ
พร้อมยัง
ทำยัง
เดี๋ยวที่หนึ่งอ่า
เฮ้ยใจผมด้วยวะอย่าเล่นดิ อย่าเล่นดิ อุ้ยโดนเปล่า
ไม่ไม่ไรไม่ไรเอาเลย
ขอโทษโทษ รุนแรงขอโทษนะครับ
เอาเลยเอาเลย
เหนื่อยวะ เป็นไรเปล่า
โอ้เดี๋ยว
เอาไปเอาไปครับ
เอาไป
โอเคยกสองไป
เมื่อกี้ไฟล้ม
ขาไม่ ขาไม่คนแกว่งเลยวะ
ใจเย็นเมามาหนูอยู่
อีกฝั่งไหนก็น็อกดิ น็อกดิ อ่ะปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อย
ไหวเปล่า
อ่าสู้กันสู้กันสู้ไปเลยสู้ไปเลยเอาน็อกเอาน็อก
ไหวเปล่า
ไหวไหมครับ
ไม่ไหวบอกพอพี่
ถอยก่อนถอยก่อนนับก่อนนับ
ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไหวไหมครับ แปด อ้าวต่อ
มาไหว เดี๋ยวมาชนมือก่อนมา
โอเคครับไหวไหมพี่
ไหวหรือเปล่า
เฮ้ยได้อยู่
โอ้
ทีมสบาย
ไหวนะไหวนะขอโทษด้วย
โอเคครับ
โคตรเหนื่อย
อ่ะชนมือครับ
ฮะ
โอเค
ไหวหรือเปล่า
โอเคนะครับ
พักก่อนครับพี่
เอา
เอา
พักก่อนไหมพี่ เมาเมา
ครึ่งนาทีครับครึ่งนาที
ตามดิ
เดี๋ยวครึ่งนาทีขยับเข้ามา
ไม่มีเวลาไม่มีเวลาเนี่ยไม่มีเวลา
ชก ไม่ชกผมชกนะ
ได้ หมดเลย
เข้าดิ เจ็บอย่ายั้งไม่เอา
จิ๊บสบายจิ๊บ
ไม่ยั้งครับไม่ยั้ง
จิ๊บสบายจิ๊บ
มา
สบายสบาย โทษทีวะ
มาเข้ามา
โทษทีวะ
ไม่เป็นไร
โกรธปะเนี่ย
ไม่โกรธ
สบายอะ
สบายมาก สบายมาก ไม่ไหวก็พอ
เอาพี่
ไปเค
เอาพี่
โอ แล้ว
ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหว
ไม่โดนเลยวะ
ไหนดูดิ
ไม่โดนเลยวะ
ไม่โดนเลยครับ
ไปคราวหน้าไป
ไม่เป็นไร
แต่ตัวไป ตัวไม่ได้ซ้อม
<laughs> มองกล้องหน่อยไหนดูดิ ไหวปะเนี่ย